ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะ นายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยง วันนี้ก็อยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตราคาเหมือนเดิมนะฮะที่ร้านพี่หรั่ง เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะอัปเดตเดือนละครั้งหรือว่าเดือนละสองครั้งที่ร้านพี่หรั่งนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ติดตามมาเลยนะฮะ อ่า
นะแล้วส่วนผลในก็จะออกสีอ่อนๆนะฮะ
ดูหน้า
แมวไทยโคราช
ดูหน้าครับ
นะ
นี่
เนื่องจากโปรวาเลนไทน์ย้อนหลัง สองสีด้วยแต่เมื่อเช้าผมขายไปแล้วนะระดับขายาวกับขาสั้นแต่ตัวขาสั้นผมเนี่ยให้ลูกค้าไปละเหลือขายาว
ดูตา อ่า อ่า อ่าเลี้ยงแล้วคือเขามีนิสัยยังไงบ้างครับพี่หลัง
ก็นุ่มนวลต่างกันแล้วขนขนละเอียดก็จะเยอะกว่า
พาแฟนมาก็แฟนซื้อให้จะลดให้
เออ นี่ให้ดูแต่ละตัวดู
เนี่ยครับเพื่อนๆผมอยู่ที่ร้านพี่หรั่งใจดีเหมือนเดิม
ครับผม สวัสดีครับ
วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวเหมือนเดิมนะพี่หรั่ง
ได้เลยครับได้เลยครับ
มีอะไรจะแนะนำว่าจะให้เพื่อนๆดูได้บ้างฮะ
อ่ะก็มีของผมก็จะมีหลากหลายเหมือนเดิมนะอันนี้ก็จะเป็นชุดที่ว่าขาสั้นๆนะ
อ่า ครับ
ชุดแมวขาสั้นเนาะ
นี่ยังอยู่นะฮะ ยังมีอยู่นะฮะ
อ่า
ใครอยากได้
ก็เลี้ยงไปเรื่อยโตไปเรื่อยนะครับ
ใครอยากได้ขาสั้นหรือว่ายังไงก็มาดู
เอาไว้ทำพันธุ์ได้เลย
นี่ เอามาได้เลยนะฮะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเจเนต้าก็คือสีแบบ
นี่
สีแบบเบงกอแต่ขาจะสั้นนะครับขาสั้นเตี้ย
อ่า เนี่ยชุดนี้
นะครับถ้ามีลูกจะเรียกว่าเจเนต้า
อ๋อ ชุดนี้คือขาสั้นหมด แต่ว่าอยู่อยู่ว่าจะ
ใช่ครับ สั้น
สีอะไรหรือว่าพันธุ์อะไรนะฮะ
ครับ
มีขาสั้นหมดเลยนะฮะ นี่
ใช่
นี่ แล้วก็นี่ ผม
นี่ก็ขาสั้นนะครับก็เป็นมันกินลูกร้อย
อันนี้ ลูกร้อย ขอดูหน่อยได้ไหมครับพี่หรั่ง
ครับผมได้เลยครับ
นี่ เดี๋ยวผมให้พี่หรั่งโชว์
ก็เป็นลูกร้อยก็จะไม่ปนกับเลือดอื่นนะ
นี่ขาสั้นใช่ไหม
ขาสั้นครับ
มันกินนะ
ครับผมนี่ก็เตี้ยๆแบบนี้ครับ
นี่
สีก็จะออกเป็นสีช็อกโกแลตนะ
อ่า
นะแล้วส่วนผลในก็จะออกสีอ่อนๆนะฮะ
นี่เพื่อนๆดูเขาจะมีขนสองชั้นนะฮะเพื่อนๆ
ใช่
นี่ อันนี้มันกินแท้นะฮะ
มันกินครับ
นี่
ตัวก็จะเตี้ย
ดูถ้าดูแล้วเพื่อนๆจะดูรวมๆก็คือมันช็อกโกแลตแต่ช็อกโกแลตเอาเป็นดำๆหน่อย
ๆฮะ ช็อกโกแลตเข้มๆ
เข้มๆ
dark chocolate
แล้วก็แต่ถ้าดูผิวเผินผิเอ่อขนของเขาข้างในจะเป็นสีขาวนะฮะ
ครับ
นี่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  <laughs> นี่
<laughs>
ดูขาสั้นมากนะฮะเพื่อนๆ เอออย่างนี้ตัวอันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับพี่หลัง
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
นี่เพื่อนๆอ่า
วันนี้ผมจัดโปรนะจัดโปรวาเลนไทน์ย้อนหลังให้กันนะครับ
อ่าอ่า
จากราคาหลักหมื่นเหลือหกพันแปด
เนี่ยครับเหลือหกพันแปดนะครับเพื่อนๆวัคซีนให้แล้วด้วย
หกพันแปดทำวัคซีนให้แล้วด้วยนะครับ วัคซีนให้เรียบร้อยพร้อมเลี้ยงเลย
นี่ครับเพื่อนๆ นี่มันกิน ใครอยากได้ อันนี้กี่กี่เดือนแล้วครับ
อายุ ห้าเดือนกว่าๆแล้ว
ห้าเดือนกว่าๆแล้วนะฮะนี่เพื่อนๆ
ครับจะหกแล้วจะหกเดือนละ
มันกินเขาจะจะขี้เล่นอย่างนี้นะฮะเพื่อน
ขี้เล่นแล้วก็เลี้ยงง่ายเสียงเบาด้วยนะครับ
ๆนี่ นี่
ค่อนข้างจะเงียบ
นี่ ดูสวยมากเลยนะ
ตาสวยเข้ม
ตาสวยดูให้ดู ให้ดูตาครับ นี่สวยมาก
สามารถนำไปผสมกับแมวสายพันธุ์อื่นได้ทุกสายพันธุ์นะครับมันกินเนี่ยครับ
อ่า
จะไปผสมกับ
ถ้าเป็น
Scottish Fold ก็ได้ หรือผสมกับ British ก็ได้
นี่ฮะเพื่อนๆ
นะครับ ได้หมดนะครับ หรือแม้กระทั่งผสมเปอร์เซียก็ได้นะครับ
ก็ได้ฮะ
ครับผม
แล้วแล้วลูกของเขาออกมาเป็นไง
ลูกออกมาจะมีสองลักษณะก็คือขายาวกับขาสั้น ขนก็อาจจะมีทั้งสองลักษณะตามพ่อหรือแม่ก็คือขนทั้งยาวและสั้นนะครับ
อืม อืม เนี่ยเพื่อนๆมาได้นะฮะแล้วก็มีโปรวาเลนไทน์ด้วยนะฮะ
ใช่ใช่มีโปรมีโปรแน่นอน
อ่า
ย้อนหลังให้กันวันวาเลนไทน์นะ
เนี่ย เนี่ย มีขี้เล่นด้วยนะฮะมันกี้เนี่ยดู
ครับเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายพันนี้นะเลี้ยงแบบแมวไทยบ้านๆเหมือนแมวไทยเลยการเลี้ยงแบบเดียวกันไม่ต้องเอาใจอะไรเขามากเลย
อ่า ผมให้ดู เนี่ย อืมเนี่ยฮะเพื่อนๆ
สามารถอยู่ได้ทุกสภาพอากาศนะ หวัดดีหน่อยลูกดีมากหวัดดีก่อนดีมากทูจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยเพื่อนๆอยากได้ลองมาดู
<laughs> มาดูได้ครับ
นี่คืออีก นี่คือหนึ่งสายพันธุ์แล้วนะที่พี่หลังมีเอาไล่ไล่เลยก็ได้ครับพี่หลัง
ครับ ได้เลย
พี่หลัง
อันนี้ก็มันกินเหมือนกัน
นี่ นี่
ก็มีมันกินขายาวมีลีเอล่านี้แมวไทยนะ
อ๋อนี่แมวไทย
แมวไทยโคราช
เนี่ยฮะ อันนี้คือโคราช
อ่าแมวไทยโคราชก็จะทรงรูปรูปทรงก็จะเพียวๆหน้าจะเป็นทรงสามเหลี่ยมแหลมอย่างนี้
เนี่ยเพื่อนๆดูหน้า
นะแมวไทยโคราช
ดูหน้า นี่
หรือบางท่านเรียกสีสวาด
สีสว่างที่
สีเหมือนลูกสวาด
ที่ที่เพื่อนๆรู้จักนะเนี่ย
ครับก็เป็นเทาๆแบบนี้ทั้งตัว
ผมให้ดูคนนะ
นะ
เนี่ย
พวกนี้จะดูง่ายนะอกจะไม่ขาวนะครับ
นี่
จะเป็นสีล้วนอกไม่ขาวปลายเท้าไม่ขาวนะฮะ
จะเป็นสีเดียวกันกับข้างหลังเลยใช่ไหม
ใช่จะเป็นสีโทนเดียวกันทั้งตัว
อืมเนี่ยเพื่อน
แมวไทยสีสวาดหรือแมวโคราช
ๆเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ราคา
นะฮะ อยู่ที่ตัวละสามพันแปดเท่านั้น
สามพันแปดเองนะฮะเพื่อนๆ
ครับผม
นี่ และอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่หลัง
อายุสองเดือนพอดี
สองเดือนพอดีนะฮะเพื่อนๆเพื่อน
อ่ามีมาสองตัววันนี้นะเป็นตัวผู้ทั้งคู่
เพื่อนๆได้ไปแล้วก็เพื่อนๆเอาไปที่ เอ่อคลินิกทำวัคซีนได้เลย
ใช่ใช่พร้อมทำวัคซีนเลย
หรือไม่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาคุ้นกับบ้านก็ให้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปทำวัคซีนได้ฮะพี่หลัง
อ่า ใช่ให้คุ้นกับบ้านซะหน่อยก่อนก็ได้สักอาทิตย์หนึ่ง
นี่ฮะ นี่ฮะเนี่ย
ก็สามารถทำวัคซีนเข็มแรกได้เลย
เท่าไหร่นะสองพันเท่าไหร่นะ
สามพันแปด
สามพันแปดเองนะฮะเพื่อนๆเนี่ยมาดูหน้าแหลมๆอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับผม หน้าเขาจะเรียวแหลมอย่างนี้นะครับเป็นแมวไม่มีแก้มนะไม่เหมือนสายสายพันธุ์ต่างประเทศ
นี่ สวย เนี่ยฮะ
รูปทรงหน้ามองตรงๆจะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้คือแมวไทยแท้
อืมเนี่ยเพื่อนๆ
นะครับขนก็จะเป็นขนแบบเรียบสั้น
เนี่ยฮะใครชอบแมวไทยมาได้แมวไทยเนี่ยมี ลักษณะพิเศษของเขาอยู่ในตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสีสว่างหรือว่าขาวมณีนะฮะเนี่ยเพื่อนๆชอบอย่างนี้
ใช่ ก็จะเป็นแมวมงคลนะครับจัดเป็นแมวมงคล
อ่า นี่
เลี้ยงไว้เสริมบารมี
เนี่ยฮะ
เลี้ยงไว้ให้โชคให้ลาภนะครับ
เนี่ยฮะ นี่ มีนะฮะที่ร้านพี่หลัง
แล้วเป็นที่สำคัญคือเลี้ยงง่าย
อ่าฮะ
แมวไทยอยู่แล้วนะเลี้ยงง่ายเลย
คือ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องเรื่องเรื่องการเขาจะอยู่ได้หรือไม่เขาเขาเขาเลี้ยงง่ายนะฮะเพื่อน
ครับ ใช่
นี่
แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับเป็นลูกครึ่ง
แล้วก็ตัว เนี่ย
Siberian Forest นะ
อ่านี่ใครอยากได้ Siberian Forest
อันนี้ไซส์โตหน่อยละ
เนี่ย
กำลังผัดขนนะครับธรรมดาจะหนาแน่นกว่านี้
นี่ นี่
ช่วงนี้ผัดขนหน่อยหน้าตาจะดุดันนิดนึง นะ
นี่ แกคือ
แต่เป็นน้องผู้หญิงนะตัวนี้
อ๋อน้องผู้หญิง
ใช่แต่หน้าเขาดุดันเหมือนตัวผู้นะครับ
ผมผมถามหน่อยอ่าตัวเมียเนี่ยคือตอนที่เขามี heat แล้วก็ตอนผลัดขนเนี่ยขนเขาจะเยอะหน่อยใช่ไหม
ใช่
ร่วงร่วงเยอะหน่อยใช่ไหม
ใช่ก่อนที่จะเป็นฮีทจะมีการทิ้งขน
อ่า
ทิ้งขนเพื่อสร้างขนใหม่
อ่าฮะ
สร้างขนใหม่ให้เตรียมความพร้อม
อ่า
เวลาเขามีลูกเขาจะมีขนเนี่ยให้ความอบอุ่นกับลูกเขาเพราะฉะนั้นก่อนจะเป็นฮีทเขาจะเริ่มมีการผลัดขน
อ่าฮะ อ่า
การผลัดขนอาจจะเริ่มตั้งแต่ตอนอายุสี่เดือนขึ้นไปหรือห้าเดือนเขาก็จะเริ่มผลัดจะไปหนาแน่นก็คือตอนที่เขาพร้อมก็คือแปดเดือนหรือเก้าเดือน
อ่า
พอเขาพร้อมทุกอย่างพร้อมเขาเป็นสัตว์เลย
อ่าแล้วแล้ว
การเป็นสัตว์คือความสมบูรณ์ของแมว
แล้วพอหลังจากนั้นพอเขาเป็นสัตว์ครั้งแรก แล้วครั้งต่อไปเขาก็จะมีลักษณะขนร่วงแบบนี้อีกไหมครับ
ใช่
อ่า
ก็ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็จะมีจะมีการผลัดอีกก่อนที่จะเป็นฮีทครั้งใหม่
อ่า อ่า อ่า
อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าแมวสมบูรณ์และเป็นเป็นสัตว์เร็ว เป็นสัตว์เร็วคือสมบูรณ์มากเป็นสัตว์เร็วอาจจะไม่มีการผลัดขนนะ
อ่า
อาจจะข้ามขั้นตอนไปเป็นสัตว์เลย
นี่
ขนก็จะแน่นคาอยู่ที่ตัวอย่างนั้นเลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะดูจะดูแมวใช่ไหมมาดูอ่ะ
<laughs> ดูได้แล้วลูกหาพันธุ์อะไรบอกได้นะ
เนี่ย อ่า เนี่ยมาดูตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้มาดูดิอันนี้
หาพันธุ์อะไรบอกได้
<coughs> อ่ามันมันมันมีมี Siberian Forest แล้วก็อะไรครับ
เปอร์เซีย
คือมันจะมี
เป็นลูกครึ่ง
จะมีเอนไซม์ของ
มีเหมือนกัน
Siberian Forest
ใช่ มีเหมือนกัน
นี่ ราคาเท่าไหร่ครับพี่หรั่ง
ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย เท่านั้น
สี่พันแปดนะฮะเพื่อนๆนี่เนี่ยเอาเอาให้ดูน้องอยากดูอันไหนอยากดูนี่ใช่ไหมเออดูได้วะ
ใช่ครับพร้อมเลี้ยงเลย ครับ ได้เลยลูกมีตัวไหนตัวไหนชอบตัวไหนบอกได้
อ่าเดี๋ยวให้น้องก็ดู
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ก็ได้
อ่า
ตัวนี้เป็นมันกินนะ เป็นลูกของพ่อนี้นะ
เนี่ย
เป็นมันกินขายาวตัวผู้ตาสีฟ้าตัวเมียตาสีเหลือง ตัวนี้ตาสีฟ้าครับสวยมาก
ดูสวยมากเลยครับเพื่อน
สวยมาก ธรรมดาขายอยู่ สี่พันแปดร้อย มีเด็กมาลดพันหนึ่งเหลือ สามพันแปดร้อย เท่านั้น เนื่องจากโปรวาเลนไทน์ย้อนหลัง
นี่
ผมลดให้เป็นพันอยู่แล้ว
นี่
มาตรฐานถ้ามีเด็กมาหาผมผมลด
อันนี้คือมันกินขายาวนะฮะ
จะได้ไม่ไปติดเกมติดเพื่อนติดเที่ยว นะ ติดแมวดีกว่า
เนี่ยผมให้พี่หรั่งขายต่อ
ใช่ไปเลยนะ
เนี่ยมาต่อเอาเอาตัวที่น้องเขาดูเมื่อกี้ก่อนก็ได้ครับพี่หรั่งนี่เนี่ยต่อจากที่น้องดูนะครับนี่คือมันกินขายาวนะครับเพื่อน
อ่าได้ มันกิ้งขายาวครับ
นี่ เนี่ยอ่ะอ่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตาสีฟ้านะ
ตาสีฟ้านะครับเพื่อน
ใช่ สายนี้เขาก็จะมีตาสองสีด้วย
นี่ดู
แต่เมื่อเช้าผมขายไปแล้วนะตาสองสีครับ
ดูตา อ่านี่คือ
แล้วก็จะมีทั้งขายาวขาสั้น
นี่ อ่าฮะอันนี้เป็นเป็นลูกของพ่อนี่
นะจะดื้อหน่อย ลูกของพ่อนี้ขาสั้นนี่ครับ
นี่แม่ ราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่หลัง
สามพันแปดนะครับ
สามพันแปดเองนะเพื่อนๆนี่
สำหรับตาฟ้านะ ถ้าตาสีเหลืองผมเอาแค่สองพันแปดนะครับ
เนี่ยครับเพื่อนๆดู นี่
ตาจะเป็นสีออกฟ้าฟ้าสวยๆเลย
ฟ้าฟ้าเลย สวยน่ารักเลยนะฮะเพื่อนๆนี่ นี่ใครอยากได้
แล้วก็เลี้ยงง่ายแล้ว
สีขาวแล้วก็เป็นมังกินก็มาดูได้นะฮะเพื่อน
ดูได้ แมวสีขาวผมจะมีตลอด เพราะผมชอบแมวขาว
ๆอ่าผมถ้าเพื่อนๆดูคลิปหลายๆคลิปก็จะเห็นแมวสีขาวอยู่ในคอลเลกชันของพี่หรั่งเยอะเลยฮะ
ก็เพาะไว้เยอะ ครับ เยอะ เพราะว่าผมชอบแมวสีขาวแล้วมันได้ลูกตาสองสีด้วยไง
อ่ะอ่ะมาเดี๋ยวเราไล่ตรงนี้ต่อตรงนี้คืออะไรครับพี่หรั่ง
อ่า อันนี้คือมันกิน
มันกิน
Ragdoll
มันกินอะไรนะฮะ
Ragdoll แม่เขาเป็นพันธุ์
แรดดอ
Ragdoll พ่อเป็น Munchkin นะ
อ๋อ มันเป็นลักษณะยังไงครับ
เป็นลูกครึ่ง ก็จะออกมามีทั้งมีทั้งความสูงระดับขายาวกับขาสั้นแต่ตัวขาสั้นผมเนี่ยให้ลูกค้าไปละเหลือขายาว
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ Munchkin Ragdoll
นี่ มันกินแรดดอนะฮะ
ใช่ ถ้าตัวที่เป็นขาสั้นสีนี้ก็จะน่ารักเลยนะครับตอนนี้ก็มีคนเริ่มเพาะกันหลายคนละ
อ่า อ่า
นะ เป็น Munchkin Ragdoll นะ
และแล้วและเขาก็จะเป็นสีแต้มอย่างนี้เลยใช่ไหม
สีอย่างนี้ตลอดไปคือยิ่งโตยิ่งเข้มนะครับ
อ่า อ่า
จุดแต้มเก้าแต้มเหมือนวิเชียรมาศ
อ่าฮะ
แต่รูปทรงไม่เหมือน
อ่า
รูปทรงก็คือจะตัวหนากระดูกใหญ่กว่าและขนหนากว่านะครับ
นี่
หางก็อาจจะเป็นพวงในบางตัว
นี่ใครอยากได้แมวสีแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ก็มาได้
อ่า ครับ
อย่างนี้เท่าไหร่นะฮะพี่หรั่ง
ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ครับสำหรับวันนี้ธรรมดาก็จะแพงกว่านี้พันหนึ่งก็
สามพันแปด
สี่พันแปดร้อย
อ่า
วันนี้ สามพันแปดร้อย นะครับ
นะฮะมา
เป็นโปรวาเลนไทน์ให้กัน
หรือไม่ก็เพื่อนๆก็โทรถามพี่หรั่งก่อนว่าว่าว่ายังอยู่หรือว่าอะไรยังไงก็นัดแนะแล้วก็จองได้กับพี่หรั่งนะครับ
ใช่ ได้เลย
หรือไม่จะให้พี่หรั่งส่งต่างจังหวัดก็ได้นะ
ได้ได้ต่างจังหวัดก็ส่งได้นะครับ
นี่ คือของพี่หรั่งเนี่ยถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยจะมีรถขนส่ง
ใช่
ที่ที่ที่เคยส่งไว้ให้พี่หรั่งเนี่ย
ใช่ ถ้าส่งไปที่บขสก็จะง่ายเลยและถูกด้วยนะครับ
อ่า
โดยรถนครชัยทัวร์
อ่า
ซึ่งดูแลอย่างดี
อ๋อเขาจะดูแลแมวที่ของเรานะครับ
ใช่คือไปถึงมือแบบปลอดภัย
อ่าฮะเขามีวารันตีอยู่ใช่ไหม
ส่วน ใช่ ส่วนจังหวัดใกล้เคียงนะ ถ้าไม่ไกลจากที่ผมอยู่ผมอยู่สระบุรี
อ่า
ถ้าจังหวัดใกล้เคียง เติมน้ำมันให้ผม ผมไปส่งให้ถึงมือ
หมายถึงใกล้เคียงก็สระบุรีก็ปทุมธานีรังสิต
อ่า อะไรอย่างเงี้ยได้หมดครับ
แล้วก็เลยโคราชก็ได้ใช่ไหม
อ่านี่ล่าสุดผมก็ไปส่งให้ลูกค้าเมื่อวันพฤหัสไปที่ปาจีน
อ่า
ก็ไปส่งให้ครับ
นี่ฮะนี่
ส่วนค่าน้ำมันก็เติมให้ผมไม่ยากก็คุยกัน
ก็ลองคุย คุยกันง่ายๆครับเพื่อนๆเนี่ย
อ่าอยากให้ไปถึงมือเลย เราเอาไปให้ถึงมือเลยไม่ยาก
นะเดี๋ยวเราไปต่ออันนี้ก็ดูแล้วนี่นี่อันนี้คือยังไงเนี่ย
ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น Munchkin Four
มันกินโฟ
Munchkin Four เขาก็จะเป็น Munchkin เนาะแต่หูมีพับๆบ้าง
อ่าก็จะมี
บางตัวพับสนิท บางตัวพับแบบเขาเรียกหูดีด
อ่าก็จะมีลักษณะลักษณะพิเศษออกมาของเขาแต่ละคอก
พับแบบครึ่งๆใช่ ใช่อันนี้ผมก็มาจัดโปรให้เด็กๆเนาะ
อืม
สองพันแปดทุกตัว
สองพันแปดทุกตัวนะฮะ
สองพันแปดพอ
เนี่ยเพื่อนๆอยากเลี้ยงแบบ
นะ ก็เป็นตัวขายาวทั้งหมด
แบบย่อมเยาอย่างนี้ก็มีนะฮะ
ก็ ใช่ จะให้ดูแบบสองแบบนะ
อ่า
ก็มีทั้งหูพับหูตั้ง
อ่าฮะ
อ่าพี่น้องกัน แต่ก็จะมีออกมาสองแบบเนาะ
เนี่ยให้ดูเลย
แต่นี้จะเป็นหูตั้งนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนตัวนี้หูพับ
อ่าฮะ
ครอบเดียวกัน
นี่ นะฮะใครอยากได้แบบย่อมเยาน่ารักน่ารักลักษณะพิเศษของเขาเวลาอ่าเลี้ยงแล้วเขามีนิสัยยังไงบ้างครับพี่หลัง
ก็นุ่มนวลตัวค่อนข้างจะตู้ตะ
อ่า
คือเป็นแมวที่ออกแนวอ้วนๆหน่อยทรงอ้วนๆนะครับ
อ่าฮะ
นิสัยตอนเด็กอาจจะซน แต่โตมาจะติดขี้เกียจนิดนึง
อ่าฮะ อ่าอันนี้อันนี้ตามสไตล์ของเขาอะ
อ่า จะนอนแบบ อ่านอนแบบขี้เกียจขี้เกียจนิดนึง
อ่า คือเพื่อนๆไม่ใช่เพื่อนๆเพื่อนๆอยากได้แมวที่อ้อนนอนอยู่นิ่งๆเนี่ยก็เอาอันนี้เลย
อ่า คืออ้อนแหละเขาอ้อนแต่ว่าไม่ได้อ้อนแบบบ้าคลั่งนะเขาจะอ้อนพอสมควร
อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็ติดไปทางขี้เกียจเยอะหน่อย
ครับ ครับ
หนักไปทางนอนนะเวลาเขาโตนอนเก่ง
นี่ อ่า นี่มาได้ครับ
เป็นแมวที่นอนเก่ง
อยากได้
ก็ไม่กลัวเรามาก
อยากได้ก็มานะฮะนี่ที่ร้านพี่หลังนี่อันนี้คือสอง
อ่า อยากได้มาได้เลย
สองพันเก้าใช่ไหม
สองพันแปด
สองพันแปดมา
ใช่ส่วนตัวนี้ก็เป็น
นี่
Munchkin British
อ๋อมังกินวิติสก็มีนะฮะนี่เพื่อนๆนี่
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี blue
สีบู
ครับเหลือตัวเดียวแล้ว
นี่เหลือตัวเดียวแล้วนะฮะนี่
อ่าก็เป็นสี
น้องน่ารักมากฮะ
blue ขายาวทั่วไป
อ่าฮะ
สีสันสวยนะครับรูปทรงจะไม่เหมือนกับแมวไทยนะเนี่ยเอาเปรียบเทียบขนใกล้ๆก็ได้ครับ
อ่า ได้มาขนมันจะต่าง
ขนจะไม่เหมือนกัน
อันนี้จะละเอียดกว่ามา
ขน อันนี้จะละเอียดนุ่มฟูไม่เรียงเส้นแบบแมวไทย
อ่า อ่าอ่าแมวไทยจะจะเรียงเส้น
กะโหลกก็จะกว้างกว่า
อ่าให้ดู
นะครับกะโหลกทรงกะโหลกจะกว้างกว่านะเวลาโตจะต่างกันแล้วขนขนละเอียดก็จะเยอะกว่า
ให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูนะ นี่
เวลาโตตัวก็จะล่ำตันกว่าแมวไทย
นี่ฮะ อ่าฮะ
นะครับจะมีข้อแตกต่างแบบเห็นได้ชัดนะเห็นได้ชัด
อ่า ขนจะละเอียดกว่า
ใช่มองดูก็รู้เลย
อันนี้ อันนี้แมวไทยก็จะเป็นขนเรียบ
ครับ ขนเรียบและขนแนวขนจะไปตามตัวแต่แมวพวกนี้ขนจะเป็นสั้นแต่ตั้ง
อืม อืม
แต่จะตั้งออก
ครับ
ทั่วตัวไม่เหมือนกันนะครับ
นี่ นี่นะฮะนี่เพื่อน
เวลาโตไม่เหมือนแต่เฉดสีอาจจะเดียวกันเหมือนกันลักษณะขนไม่เหมือนลักษณะหุ่นลักษณะฟอร์มไม่เหมือน
นี่นะ
ต่างกัน
ราคาราคา
สามพันแปดพอ
สามพันแปดอันนี้ผมถามราคาแล้วนะฮะเพื่อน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 ๆจะทราบรายให้รายละเอียดเอ่ออยากได้รายละเอียดมากกว่านี้ก็โทรหรือว่า
ครับ อ่า ได้เลย
ไปคุยไลน์กับพี่หลังนะฮะ
คุยไลน์มาได้หรือโทรก็ได้
คือ เพื่อนๆบางคนเขาบอกว่าผมไม่ชอบถามราคาผมบอกผมน่ะถามแต่ผมก็ต้องดูว่ามันมันฟอร์มยังไงอะไรยังไงรายละเอียดต้องมาถามเพิ่มเติมหรือว่ามาดูที่ร้านพี่หลังดีกว่าครับนี่เพื่อน
ได้ มาดูเลยแล้วก็มาเจรจากันได้
ๆอ่า
ของผมต่อรองได้ทุกตัวนะ
นี่
ยกเว้นบางตัวที่มันไม่ได้จริงๆก็ขอกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือเราต้องคุยกันนะฮะเพื่อนๆ
ครับ แต่ส่วนใหญ่ผมมาแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือลดให้กันอยู่แล้ว
เนี่ย นี่อันนี้สวยครับ
เน้นแบ่งปันอยู่แล้วนะครับ
อืม นี่อืม
เน้นแบ่งปันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวส่วนอันนี้ก็
อ่า นะ
Scottish Fold นะ
Scottish Fold นะครับเพื่อน
Scottish Fold ลูกร้อย
เนี่ยมีวันนี้มีเยอะนะครับเพื่อน
นะมีเยอะหุ่นเขาก็จะล่ำๆตันๆกลมๆอย่างนี้เลยเนาะเลือดร้อย
อ่า อันนี้เลือดร้อยเลยครับ นี่
โบเลือดร้อยไม่ผ่าอะไรนะ
พ่อแม่มันสีอะไรสีเดียวกันเนี่ยนี่
พ่อแม่สีเทา
สีเทาอ๋อเนี่ยนี่ได้ได้
ใช่พ่อแม่เป็นสีออกเทาแต่ตัวสีประมาณนี้แต่ว่าลูกมีตัวนี้เป็นสีอบิสซิเนียน
ออกเทาอย่างเงี้ย อ่า อ่านี่แล้วก็
คอกเดียวกัน
แล้วก็หัวพับแน่นอนเนี่ยเพื่อนๆ
หูพับหน้ากลมบ้องเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่นะฮะ
หน้ากลมตัวใหญ่
ใครอยากได้เนี่ยตัวใหญ่นะฮะ
ตันหนาเลยครับ
เนี่ยเพื่อนๆเอาไปขุนเนี่ยผมว่า
อ่า อายุสองเดือนครึ่ง
ได้สองเดือนครึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อนี่แสดงว่าทำวัคซีนแล้วครับ
ทำวัคซีนแล้ว
พี่หลังทำแล้วเหรอ
ครับผม
นี่นี่ฮะ
พร้อมเลี้ยงเลย
นี่ฮะ
ตัวละหกพันแปดครับ
นี่หกพันแปด
มาวันนี้ลดหนึ่งพันบาทเหลือห้าพันแปด
ห้าพันแปดอ่ะไป
ย้อนรอยวาเลนไทน์ให้กัน
เนี่ยครับ
ใครบอกไม่สวยนี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
ถ้าใครพาแฟนมาก็แฟนซื้อให้จะลดให้อีกหนึ่ง
เออ นี่ให้ดูแต่ละตัวดู
เนี่ยสวยมากเลยฮะ
โคตรสวยดูหน้าได้
นี่
อ้วนใหญ่แบะ
ไปขุ่นนิดหน่อยเนี่ย
โอ้ยไม่เลี้ยงแบบธรรมดาได้เลยนะอันเนี้ยไม่ต้องบำรุงไม่ต้องอัดนะยังไงก็ใหญ่และสวยนะครับ
กลมบึก อืม ให้อาหารเม็ดหนักๆนี่กลมบึกเลย
สวยทั้งคู่ เป็นพี่น้องกันแต่ต่างสีเฉยๆ
เนี่ย เดี๋ยวให้ให้พี่หลังขายของก่อน
ใช่เอาไปต้มต้มแล้วก็บี้เป็นชิ้นเล็กๆให้น้องแมวกินวันละครั้งหรือสองครั้งก็ได้นะฮะง่ายมากนี่ครับนี่อาหารเม็ดโรเยนนะที่นี่ใช้อยู่นะเนื้ออกไก่ต้มให้กินวันละครั้งสองครั้งแมวก็จะสมบูรณ์เพราะโปรตีนดูดซึมโดยเร็วไม่มีสารกันบูดเพราะเราต้มเองไม่มีสารพิษแน่นอนและสามไลซีนนะนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ใช้ดีจริงนี่ก็
อ่าเมื่อกี้พี่หลังคือที่ร้านพี่หลังขายดีมากนะฮะมีคนมาดูตลอดอันนี้เดี๋ยวเราไปดูต่ออันนี้ดูแล้วเมื่อกี้
ครับ อ่าส่วนอันนี้
นี่
British
นี่ British นะฮะ
British เราก็มีนะ
นี่น้องเข้ามาดูเนี่ย <laughs> นี่ให้ดูเลยนะ
ครับ British ก็มีนะ
โอ้นี่เพื่อนๆ
ตัวนี้ก็จะเป็นสี silver gold ก็จะเป็นออกสีทองทองอมสีเงินเงินอมทองทอง
ตัวใหญ่มากนะ สีแบบอืม
สวยมาก
ดูขนนะเพื่อนๆผมถ่ายให้ดูเลย
ครับ
นี่
ตัวนี้อายุสี่เดือนนิดๆนะครับ
สี่เดือนนิดๆนะฮะ
ใช่เวลาเขาอายุเยอะก็จะมีแก้มออกนะ
อ่า
British ก็จะเป็นหน้ากลมๆหน่อยแล้วมีแก้มห้อยนะครับ
นี่เนี่ยครับเพื่อนๆดูเนี่ยอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่หลัง
British ตัวนี้ก็อยู่ในโปรโมชั่นย้อนหลังวาเลนไทน์ให้นะครับ
อ่า
ธรรมดามันหลักหมื่นอยู่แล้วเนาะ
อ่าฮะ
เอาไปแค่แปดพันห้า
แปดพันห้าเองฮะ
ครับผมแปดพันห้าพอ
นี่ผมให้ดูเลยนะ
มันหลักหมื่นอยู่แล้วล่ะครับนะ
นี่
แต่เราเอาแปดพันห้าพอ
นะ ผมให้ดูขนสวยๆหนึ่ง
สวยมาก
ผมถ้าเพื่อนๆดูในกล้องอะสีออกมาเป็นเงินเงินสวยเลยครับ
ได้
ยิ่งโดนแดดนี่สวยมากฮะอันนี้ลืมถามเพศผู้เพศเมีย
เมีย
นี่
ตัวเมียด้วย
ตัวเมียนะฮะนี่
ธรรมดาตัวเมียไม่ค่อยมีใครงัดออกมาขายให้นะ
นี่ใช่ครับนี่
เพราะว่าส่วนใหญ่ฟาร์มใหญ่ๆเวลาตัวผู้ล้นๆเขาจะแบ่งตัวผู้ออก
อ่า
เขาจะเก็บตัวเมียเพราะว่าเขารู้ว่าเพาะมาแล้วเขาขายได้
อ่าเนี่ยครับ
แต่ของผมไม่ซีเรียสนะผมให้หมดอะทั้งตัวผู้ตัวเมีย
คือพี่หลัง พี่หลังมีอ่ะพี่หลังเอามาให้เพื่อนๆดูแหละฮะเนี่ยเลือกชมได้เลยฮะ
ขายหมด ไม่หวง เราไม่หวงกัน
อ่ะเดี๋ยวเราไป
เราเน้นแบ่งปันอยู่แล้ว
เนี่ยก็นี่มีเยอะมากนะฮะที่ร้านพี่หลังเพื่อนๆดูเนี่ยเพื่อนๆดู
ใช่ British ก็อย่างว่านะมีทั้งขนสั้นขนยาวนะขนยาวก็มีนะ
เนี่ยขน ขนยาวก็มีนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมให้ดูเลย
ครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น British long hair ก็จะเป็นตัวขนยาว
long hair ขนยาว นี่สีดูสิ
เป็น British ขนยาวเวลาโตหน้าจะกลมเหมือนกันแล้วมีขนแก้มออกมา
นี่ อ่าเนี่ยสวยมากเลยครับเพื่อนๆ
ตัวก็จะตันๆใหญ่ๆแบบนี้
เมื่อกี้น้องเขาจะขนยาวกว่าเมื่อกี้อีกนิดนึงนะฮะ
ใช่ นะ
นี่ สวยมากเลยอย่างนี้ราคาเท่าไหร่เท่ากัน
เท่ากันครับ เท่ากันแปดพันห้าพอ
แปดพันห้านะฮะ
ครับผม
นี่ใครอยากได้แมวที่ร้านพี่หรั่งมาได้เลยนะฮะหรือไม่ก็โทรสอบถาม
ครับ หรือบางท่านอยากจะต่อรองก็มาคุยกันเถอะไม่ยากหรอกครับ
นี่ นี่เมื่อกี้
แบ่งให้กันนะ
เมื่อกี้มีลูกค้าโทรมา
ครับ
ลูกค้า
ใช่ใช่ขายไปแล้ว
อ่าอ่าค่ะ
เดี๋ยวลูกค้ามาเอาแมว
นี่ไง
เมื่อกี้ก็โทรมาสั่งเรียบร้อยแล้ว
มาสั่งได้นะฮะ
ครับ
หรือไม่ก็ดูวิดีโอผมแล้วก็จะโทรหาพี่หรั่งเอาเป็นว่าโทรก่อนวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะฮะเพื่อนๆให้ให้พี่หรั่งคือวันเสาร์อาทิตย์พี่หรั่งเขาอยู่ร้านอาจจะไม่สะดวกในการรับโทรศัพท์
ได้เลย ใช่บางทีอาจจะติดลูกค้า
ถ้าเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆโทรมาเย็นวันศุกร์ก็ได้หรือว่าเห็นคลิปผมก็รีบโทรมาเลยถ้าไม่ใช่วันอาทิตย์ก็จะได้สอบถามราคานะฮะ
ส่วนชุดนี้จะเป็นเปอร์เซียผสมไซบีเรียนนะครับ
นี่ใครอยากได้นี่มีมาเรื่อยๆนะฮะ
เปอร์เซียผสมไซบีเรียน Forest
นี่ผมให้ดูเลยฮะเนี่ยสวยน่ารักเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งป้าเตี้ย
นี่
ก็จะฟอร์มขนหนาๆหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
นี่
ส่วนสีก็จะแล้วแต่สีว่าเขาจะเกิดมาแบบสีแบบไหนนะ
อ่าฮะใครอยากได้นะฮะ
ก็มีหลากหลายสี
อันนี้ก็เหมือนเดิมเอนไซม์ไซบีเรียนมีก็น่าจะอ่าคือปลอดภัย
ใช่ ปลอดภัยต่อคนที่เป็นภูมิแพ้
ต่อคนที่มีภูมิแพ้นะฮะ
เพราะไม่มีสารไม่มีสารก่อให้เกิดการแพ้นะ
ชุดนี้เท่าไหร่
อ่ะอย่างนี้ก็อยู่ในโปรเหมือนกัน ก็จะอยู่ที่ตัวละ สี่พันแปด
สี่พันแปดเองนะครับเพื่อน
ครับผมราคาปกติก็จะสูงกว่านี้หน่อย
นี่ให้เพื่อนๆดูเลยนะฮะ
ครับ
นี่มีทั้งเพศเพศผู้เพศเมียนะ
มีทั้งเมียและผู้ใช่
อ่ามีหมดเลยอันนี้
ตัวขาวนี่ตัวผู้นะสามสี
อันนี้สามสีนี่เพศเมีย
เพศเมีย
เนี่ยตัวขาวนี่เป็นเพศผู้ราคาเท่ากัน
เท่ากัน
เท่าไหร่นะ
สี่พันแปด
สี่พันแปดเองนะฮะเพื่อนๆนี่ผมให้ดูเลยความน่ารักเนี่ย
ใช่มีเด็กมาลดได้อีกแหละ ครับ ใช่ครับ
ยืนสองขานี่
คือการที่ breed Siberian Forest กับเปอร์เซียเนี่ยนะครับ มันจะทำให้สายเลือดของเขาเนี่ย พัฒนาขึ้นมาอยู่ในระดับที่แข็งแรงนะครับ
อ่า
ปัจจุบันเนี้ยผมแทบจะไม่ค่อยได้เพาะเปอร์เซียลูกร้อยนะ เพราะว่าเลือดมันชิด
อ่า อ่า
บางทีในเมืองไทยไม่มีการนำเข้าเปอร์เซียเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเลือดเขาชิด
อาจจะเจอ
พอเลือดชิดมันก็เลยอาจจะเลี้ยงยาก เขาเรียกความแข็งแรงน้อยเนาะ
อ่า
ก็อาจจะเลี้ยงยากป่วยบ่อยอะไรเงี้ย ซึ่งผมกลัวมากนะเกรงใจลูกค้าด้วย
เออ
เวลาซื้อแมวไปเราก็อยากให้เขาแข็งแรงและโตและเลี้ยงง่ายเนาะ
เออ ครับ
ไปหมดกับค่าอาหารดีกว่าหมดกับค่ายา
เนี่ย
อ่า
มาได้นะฮะมี
เพราะฉะนั้นผมก็เลยพัฒนาสายเลือดแมวให้เน้นสวยงามและแข็งแรงเป็นหลัก
เนี่ยฮะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยว
โอเค
มีใครชุดนี้โทรถามได้เลยนะฮะเพื่อน
ครับสนใจก็ทักมาได้หรือว่ามาดูตัวจริงได้เลยนะ ทุกวันเสาร์ผมจะมีแมวเยอะแบบนี้แหละ
นี่ โอเค
ครับ ก็จะเยอะๆแบบนี้เลย
อ่ะ นี่นี่ก็นี่ก็ชุดนี้ชุดนี้ได้ชุดนี้มาในสักตัวเดียวเพื่อนๆอยู่ติดบ้านแน่นะ
ครับ ใช่สวยงามจริง
นี่
Me too, me too.
เออนี่
<laughs>
สวยมาก
เนี่ยชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจกันเยอะ
ก็ เนี่ยเพื่อนๆมันเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยว สำหรับวันนี้ก็พี่หลังขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพี่หลังจะได้ขายของอ่าอีกชุดหนึ่งมาพี่หลังอยากโชว์
ได้เดี๋ยวอีกชุดนึงอีกชุด
นี่พี่หลังอยากโชว์นะฮะเพื่อนๆนี่ของดีมาสองสองตัวเลย นี่คือ
ส่วนอันนี้ก็อลังการนะครับ
นี่คือ
ไซบีเรียนฮิมาลายัน
ไซบีเรียนฮิมาลายัน นี่เพื่อนๆ
อลังการมาก
ไซบีเรียนฮิมาลายันฮิมาลายันก็น่าจะบูบูหน่อยนะ
กะโหลก ใช่แม่เขาน่าจะหักหักหน่อย
อ่า
แต่อันนี้หน้าไม่หักแล้วนะครับ
นี่ออกมาเป็นผสม
ก็คือน่าจะใหญ่ๆแบะๆกว้างๆนะครับ
ไซบีเรียนเลยฮะนี่ นี่
ก็เป็นลูกครึ่งไซบีเรียนกับฮิมาลายัน
ลูกเครื่อง เพื่อนๆอยากได้อันนี้กี่เดือนแล้วครับเพื่อนๆสองเดือนนิดๆนะฮะเพื่อนๆนี่ทำวัคซีนให้แล้ว
อายุสองเดือนนิดๆครับทำวัคซีนให้แล้ว ตัวใหญ่มากนะครับ
นี่
ตัวจะตันใหญ่หนาเลยครับขนแน่นมากนะครับ
นี่ ขนเขาจะเป็น
ขนแน่นหนาทั้งตัว
จะเป็นอาจจะเยอะกว่านี้จะเป็นสามชั้นใช่ไหมพี่หลัง
ใช่ครับ ขนสามสี่ชั้นเลย
นี่ อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่หลัง
สี่พันแปดเท่ากันเท่ากับชุดเมื่อกี้เลย ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นลูกครึ่งไซบีเรียนนะไม่ว่าจะผ่านกับพันธุ์อะไรผสมกับอะไรผมก็จะพยายามยืนให้ที่
สี่พันแปด
สี่พันแปด เพราะเป็นราคาที่เด็กๆน้องๆสามารถเก็บเงินซื้อได้
อืม นี่ น้องๆอยากได้มาถามลุงหลังได้นะ
เออ ไม่ไม่เอาแพงไม่เอาแพง
นี่
แต่คุณภาพเกินราคาแน่นอน
โอเค อ่ะ
สวยตั้งแต่เล็กยันโตแน่นอน
อย่างนี้ นี่ยังไง
โอเค
เพื่อนๆมาดูที่ร้านของพี่หลังนะมาดู มาดูด้วยสายตาของตัวเองแล้วก็มาคุยกับลุงหลัง
ใช่มาเลือกเอาเลย
พี่หลังเขามาที่ร้านเนี่ยพี่หลังเขาจะดูแลดีแนะนำเราดีมากเลยนะฮะเพื่อนๆเนี่ย
ใช่ แล้วก็สามารถปรึกษาผมได้ตลอดเวลานะไม่ว่าท่านใดที่ซื้อแมวผมไปหรือไม่ได้ซื้อแมวผมก็แล้วแต่แต่เห็นว่าแมวมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะทักทายกันถามไถ่กันได้
เนี่ย
นะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องแมวผมพร้อมจะช่วยทุกตัว
สุดท้ายนี่ก็ สุดท้ายนี่พี่หลังฝากร้านหน่อยพี่หลังอยู่ที่ไหนนะ
เจ เจ มอเนี่ยฮะประตูสี่นะครับ
อ่าเบอร์โทรครับ
เจเจม ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หกแปดนะครับพี่หลังใจดี
โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์อีกทีนึง
เบอร์ผมก็แอดเป็นไลน์ได้
เป็นไลน์ได้นะฮะนี่แล้วก็เลี้ยงอ่าได้แมวจากพี่หลังไปเนี่ยปรึกษาได้ตลอด
ได้ ตลอดชีวิตแมว
โอเค แล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับยังไง
ได้เลย
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หลังมากนะครับ
ครับผมขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงแมวทุกท่านนะครับนะ
อืม ครับเป็นไงบ้างเพื่อนก็วันนี้ผมพามาอัปเดตแมวที่ร้านพี่หลังนะเพื่อนๆสามารถมาดูแมวที่ร้านพี่หลังได้นะฮะ ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe ติดตามคลิปของเราต่อต่อต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ